ป้า <laughs> พ่ออีแม่หน่อไม้
นั่น
โอ้ยเหลืองหุยเลยพี่น้อง
นี่
อุ้ยหน่อไม้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับสาวนางพาลุยคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันในสวนเด้อค่ะ สวัสดีวันแม่เด้อค่ะ ขออวยพรให้แม่ๆทุกๆท่านเด้อค่ะ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญจ้า จ้ามื้อนี้สาวนางเข้าสวนมาสับหน่อไม้เนาะค่ะว่าสิเผาหน่อไม้ไปเคี่ยนไว้จ้าพี่น้องไปสับหน่อไม้นำกันเลยจ้า เบิ่งหน่อไม้แหน่พี่น้องแต่ละหน่อพุ่น ปาดยาวหมดเลย หน่อไม้จะไหนยาวเร็วแท้ปาดหน่อนี่แห้งคักบัดนี้
นี่เมืองนอกนี่
หน่อนี่แห้งคักบัดนี้พี่น้องพุ่นสูงท่วมหัวเลยท่วมหัวบ่าวแก้วเลยพุ่น ปาด เฮ็ดจังได นี่หน่อไม้เผาต้องเอาแบบนี้แหละเนาะ เฮาสิอันดังไฟเผาไปจากสวนเลยเด้อจ้าพี่น้อง เผาไปพร้อมเลย เผาแล้วค่อยเอาเข้าไปเคี่ยนอยู่บ้านเฮา เผาในบ้านบ่ได้ควันหลาย อยู่ทงนี่ลมดีจ้ะ เฮาดังไฟก็สิบ่ค่อยอัน
ยันแต่ฝนตกกันล่ะ
ปานใดแม่นย่านแต่ฝนตกแล้วอากาศเป็นครึมๆจ้ะมื้อนี้บ่ค่อยแดด สามหน่อนี่แม่พี่น้องโอ้ย ตัวนี้สิเป็นหน่อไม้กิมซุ่งเด้อจ้าพี่น้อง อ่อนดีเนื้อหลายจ้ามื้อนี้ เผาเคียนหน่อยอ่อนอ่อน ขนาดว่าฝนนั่น บ่ตกหลายมื้อแล้ว หน่อไม้ก็ยังออกดีอยู่ วันแม่ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เข้าสวน บ่ได้ไปหาแม่ดอกไปมาแล้ว
ไปมามื้อวาน
<laughs> ไปก่อน <laughs> ไปก่อนวันแม่ บ่เป็นหยังดอกที่เฮาไปหาเรื่อยๆอยู่ บ่แม่นวันแม่เฮาก็ไปอยู่ดอก
บ่นะก่อน เอาบ่
บ่ทันยาวบ่
ไปเอาขอข้างนอกก่อน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนไปเอาไอ้ตัวยาวๆก่อน ข้างในบ่มีอยู่บ่เฮาสับแล้ว
ตัดแล้ว
ป้าสองหน่อนี่ก็บ่ใช่ย่อยเลยเด้อนี่ ข้างหน้า
โอ้นี่ดิ
สองหน่อนี่ก็ยาวคือกันนี่ อ้าว ตัดโลดแล้ว โอ้บ่ได้เอาแนวเคียนมานำ ก็ไปเคียนบ้านเฮาก็ได้ดอกเนาะ ว่าแต่เฮาเผาได้ บ่ยากดอกเคียน โอ้ลมเย็นดีคัก
เบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
อิหยัง
กันเฮาเอาไว้โดนนี่มันสิมีแนวมาแทงคือกันกับอัน
โอ้
หนอนรถด่วนนี่ไหม
เป็น
นี่ นี่มันมาแทงเข้าไป
มันแล้งบ่เลยมีหนอนมาเจาะ
นี่คือหนอนรถด่วนมาแทง
เออ
แต่ว่ามันแทงแบบมันก็บ่เป็นหนอนดอกเพราะว่ามันเป็นไม้มันตัน มันแทงไข่เข้าไปเห็นมันมีโพรงข้างในมันจังสิไข่เป็นเบาะเป็นตัวได้อันนี้มัน ตัน
ถ้าฝนตกๆก็สิบ่เป็นหยังนี่เนาะ อันนี้มันแล้งฝนบ่ตกมันมีหนอนมาเจาะ เอาไปพุ่นละหม่องรถเฮาพุ่นละพี่น้องไปดังไฟเผาอยู่พุ่นละ
อ้อมไปเบิ่งหน่อย
ป้า <laughs> พ่ออีแม่หน่อไม้ <laughs> โอ้ย อุ้ยเหลืองหุยๆเลย งามคักอ้วนคักเลยพี่น้องพุ่น เฮาบ่ได้มาจากมื้อแล้วมันคือจั่งหน่อไม้คือยาวหมดแล้ว
หลายมือแล้ว มือตัดหญ้าเขาก็บ่ได้เอาหน่อไม้ไป
อ้าย เนาะ หน่อไม้ก็เลยยาวหมดเสียงอยู่ในกอมีบ่นั่นเด้เหลืองหุยอยู่ในกอนั่น
ตรงกลาง
นั่น หน่อบักใหญ่เลยนั่นอยู่ในกอนั่น
ได้สิเอาได้
เหลืองๆนั่นเอาได้บ่นั่น ใส่แนวกอกอออกมาเอาแล้วนั่น
ขอเอาแล้วนั่น ทั้งพุ่นทั้งใดมันไก่เดี๋ยวเอาตอนนี้ก่อน นี่
<laughs> โพดโพเนาะ
เอา ขอแล้วสิเอาได้บ่
<laughs> กอแล้วสิตกลงกลางกอแล้วเอาออกบ่ได้ปล่อยให้เหี่ยวเลยแล้ว
เอาถิ่มจุ
เอาออกบ่ได้เด้เนาะ
ขอขาดล่ะ
กอนี่มันมักเสี่ยงอยู่ในจั่งซี้ล่ะ
มันหนามันหนา
นะ
ได้อยู่
ออกไปแล้ว
นั่น
โอ้ยเหลืองหุยเลยพี่น้อง
แม่ คุณน่ะ
อุ้ยหน่อไม้
อ่อนดีเด้ขันนอเหี่ยว
เอออ่อนดีแล้วเขาเคียนนี่อ่อนดีขนาด นี่มันนอเป็นนอนยาวๆเนาะ
บ่งาม
นอนเจ้าจอยๆยาวๆนอบ่อ้วน
บ่อ้วน ที่ไฟใหม่ สองกอนี่ที่ไฟใหม่ หลายตัวนี่
หลายข้างในก็หลาย ข้างในพุ่นละหลายนออยู่
นี่น่ะ
อู้ยาวหมดเหรอ
แนว ยาวก็ต้องตัดออกน้ำเพราะว่าอย่างกอมันหก
ตัดออกเลย บ่ต้องจงไว้หลายดอก หมดยัง
ข้างในสอง
เพาะมา อ้อมไปเนี่ย หน่อไม้
หมดแล้ว
นะ พอนี่ได้4 5 6 7 8นี่ได้8หน่อหนึ่ง หน่อหน่อยเพิ่นเฮาก็สิบ่ทันสับเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ สิเอาไว้ก่อน สิเอาแต่หมู่ยาวก่อนจ้ะ ดังไฟเผาหน่อไม้จ้าพี่น้อง สับมาแล้วเฮาก็มาดังไฟเผาจ้า ฟืนเฮาก็เก็บเอาอยู่น้ำหน้านี่แหละพี่น้อง หาเก็บเอาแถวนี่แหละหน้าไม้แห้ง หลายอยู่จ้าพอได้อยู่ นี่คือหน่อไม้ที่เฮาสับมาเตรียมไว้ถ้าเผาจ้า นี่บ่ทันได้สับหมดเด้อจ้านี่เลือกเอา ถ้าสับมาหมดมันสิหลายโพดสิเผาบ่แล้วจ้า เลือกเอาหน่อยาวๆเพิ่นก่อน ไฟเฮาก็ดังแล้วเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศในสวนจ้า นี่ นั่นก็มาตัดเอาหญ้าไปงัวรถหนึ่ง ยังอีกหลายอยู่จ้าหญ้าสิได้อีกเป็นรถอยู่ ข้างๆพุ่นก็สิเป็นสวนปาล์มเพิ่นจ้า สวนปาล์ม บ่าวเตี้ยไปหาฟืนมาล่ะ <laughs> ไปหาเก็บฟืนมา เผาหน่อไม้ หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่เด้พี่น้อง หน่อใหญ่อ้วนๆ เหลืองหุยเลย เผาเคี่ยนนี่อ่อนดีขนาดเลยแหละ อ่อนแล้วก็เนื้อหลายนำได้หลาย หน่อหนึ่งนี่เคี่ยนออกมาได้บ่น้อยเด้นี่ เตรียมน้ำไว้ล้างหน่อไม้จ้ะ เผาแล้วเราก็มาแกะเปลือกออกแล้วก็มาล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดแล้วเราจั่งค่อยเอาไปเคี่ยนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้เราก็เผาสุกไปแล้วเตาหนึ่งแล้วพี่น้อง สุกแล้วทิ้งไว้ให้เย็นจักหน่อยเราค่อยมาแกะเปลือกเพิ่นออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะ อันนี้เอาขึ้นมาจ้ะพี่น้อง คาดว่าสิเหลืออยู่อีกประมาณสองเตาจ้ะ จั่งสิแล้ว บ่าวเตี้ยตัดหญ้าอยู่ทางพู้นพี่น้อง ตัดหญ้าคา หญ้าคาหลาย ว่าสิเอายามาฉีดก็บ่ไหวดอกพี่น้อง อันตราย ตัดเอา หน่อไม้เฮาก็เผาไปได้เคิ่งหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง เหลืออยู่เคิ่งหนึ่งบ่ทันได้เผา เผาไปเรื่อยๆแล้วจ้า ดีแต่ลม ลมดีเย็นสบายดีพี่น้อง ตัวที่เฮาเผา เผาแล้วเฮาทิ้งไว้เย็นแล้วเฮาก็มาปอกเปลือกออกจ้ะพี่น้อง ลืมถุงมือยังว่าพี่น้อง ฟ้าวหลายลืมฮอดถุงมือ เผาบ่ทันแล้ว หมู่เผาก็เผาไปเรื่อยๆ ตัวใดเผาก่อนมันเย็นก่อนเฮาก็มาแกะออกก่อน ก็บ่ทันเย็นดีปานใดดอก ยังร้อนๆอยู่ พอเฮาปอกแล้วเฮาก็มาตัด ตัดส่วนที่มันแข็งออก ตัดแต่งออก ตัดแต่งออกให้เพิ่นสวยงาม ตัดแต่งออกให้สวยงามแบบนี้ เฮาก็เอาไปล้างน้ำจ้ะบัดนี้ ล้างน้ำแล้วเราก็มาขึ้นพักไว้ในตะกร้า ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอาไปเคี่ยนจ้ะ เราสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆจนกว่าสิแล้วนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเราเผาไว้แบบนี้เพิ่นสิมีความหอม หอมดีกว่าเราต้มจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่ามันกินแซ่บกว่ากัน ไหม้หลายๆนี่ เตาสุดท้ายแล้วล่ะสิแล้วแล้วนี่ เตาสุดท้ายแล้ว นี่หน่อใหญ่เลยนี่ สิสุกง่ายบ่หน่อนี่ใหญ่ๆนี่
ฟ้าวเผาฝนก็สิตก
เตาสุดท้ายแล้วละ แล้วละ
พุ่นเบิ่งฟ้าครึ้มมาล่ะ
มืดมาล่ะ
มืดมาแล้ว
สิแล้วบ่นี่
สิแล้วบ่
<laughs> บ่แล้วก็เอากลับไปเผาต่ออยู่บ้านเฮาติ
<laughs> ฝนสิตกล่ะ
ตัวเผาแล้วก็บ่ทันได้แกะเด้นี่ แกะบ่ทันแล้ว
เออ มันฮ้อนอยู่
มันฮ้อนอยู่ แกะบ่ทันได้ นี่เอามาพักไว้ให้เย็นก่อน หมู่เฮาแกะแล้วพุ่นก็มี
แกะแล้วก็มี
ตัวเผาก่อนก็ได้แกะล้างทำความสะอาดแล้ว เอาไปเคี่ยนอยู่บ้าน
เคี่ยนอยู่บ้านฝนสิตกห้ำ
ฝนสิตกห้ำ
ทางในก็เหลืออีกหลายพุ่น แถวล่างพุ่นยาวอีกล่ะ
บ่ได้สับมาเบิดเด้นี่ เลือก
เอาแค่นี้เองนี่ เอาอยู่สองสามกอทั้งเทิง
หลาย
ข้างล่างอีกเป็น 10 โอ้ สู้หน่อไม้บ่ไหวเด้อปีนี้ หน่อไม้เกิดคักอีหลี เกิดคักเกิดแน่
ค่อยทยอยเฮ็ดไปเรื่อย
เออ เฮ็ดไปเรื่อย จักสิจำหน่ายไปทางใดดอกมันหลาย
เอาไปแจกพี่แจกน้องกินคัก
เออ แจกคักแล้ว
ก็ยังบ่หมดอยู่ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนางก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮาเข้าสวน เข้าสวนมาเผาหน่อไม้จ้า นี่หน่อไม้งามๆที่เฮาเผาได้แล้วพี่น้องนี่ เผาแล้วเฮาก็ปอกเปลือกทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเคี่ยนแล้วจ้านี่ แต่ว่าเฮาสิเอาเข้าไปเคี่ยนอยู่บ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ค่ำแล้ว ฟ้าก็มืดมาก คือจั่งฝนสิตกแล้วพี่น้อง เฮาสิเอาเข้าไปเคี่ยนอยู่บ้านเนาะจ้า ถ้าพี่น้องเฮาชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวนางแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนางลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ